ลูกกี้ เปิดมาครับลูกนี้โอ้โหเปิดหายแล้วครับ สอดูเลย เพนนอสอ เพนนอสอเอาดีเดี๋ยวโอ้ยอยู่ไกลกับปากว่าตีนกันหาเสื้อก่อน
สองหนึ่ง
อะไรครับ
แก้ทีมได้แต้ม
ตัวใหญ่เนี่ยกับคนโมเดล
กีฬาพร้อม
อ่า นัดครับนัดใครชื่อนัด
สองเท่า
นัดครับนัดอ้าวเด็กน้อยดีเดียวใส่เด็กน้อยให้เลยบาทเดียว
ลูกออก
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
แก้ทีมได้แต้ม
ฮะ เอาเดี๋ยวใครใส่เนี่ย
สามสอง แก้ทีมได้แต้ม สี่ สอง แก้ทีมได้แต้ม
เอาละครับรอบนี้หมดแล้วนะพี่เนาะ
ห้า สอง
เดี๋ยวก็ได้เขียนใส่แล้วว่า มันควันแล้วมันควันแล้ว
ลูกที่สองได้แต้ม สาม ห้า เปลี่ยนแก้ทีมได้แต้ม
ต่อจากคู่นี้นะครับ ยโสธรบี
สาม
ยโสธรบีครับเจอกับสอลูกยังทรัพย์เอนะครับ
ลูกกี้ช็อตได้แต้ม สี่หก แก้ทีมได้แต้ม เจ็ด สี่ ตุ๊กกี้ช็อตได้แต้ม
ต่อจากคู่ยโสธรบีนะครับเป็นอาณาจักรโลงหล่อนะครับเจอกับโปรดักพันเตอร์ซีนะครับ
ห้า เจ็ด แก้ทีมได้แต้ม แปด ห้า
ต่อจากคู่อาณาจักรโลงหล่อก็จะเป็นหนุ่ยรถตู้นะครับเจอกับต๋องมอเตอร์นะครับ
ตุ๊กกี้ช็อตได้แต้ม ตุ๊กกี้ช็อตได้แต้ม เจ็ด แปด จะแก้ทีมได้แต้ม ส่งตะกร้อผู้ช่วยครับ ตุ๊กกี้ช็อตขอเวลานอก หมดเวลาครับ นักกีฬาพร้อม เก้า เจ็ด ตุ๊กกี้ช็อตได้แต้ม แปด เก้า แก้ทีมได้แต้ม สิบ แปด
โอ้ลูกนี้นะครับ
ตุ๊กกี้ช็อปได้แต้ม
ใจแจ้งทีมนะครับ ตัวเล็กพริกขี้หนูมากนะครับเนี่ย
นักกีฬาพร้อม เก้าสิบ
ตุ๊กกี้เสิร์ฟเปิดมาครับลูกนี้โอ้โหเตะหายเลยครับ อ่า
แก้ทีมได้แต้มนักกีฬาเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน สิบเอ็ด เก้า
เปิดได้อยู่ครับยกมาคำคูณลูกนี้หาย
ตุ๊กกี้ช็อปได้แต้ม
ทีมตุ๊กกี้ช็อปนาสวง ทีมนู้นแจ้งทีม
ส่งตะกร้อด้วยครับ สิบ สิบเอ็ด
โอ้ตรงนี้ใจดีครับ
แล้วก็ทีมได้แต้ม
อ่า น้องๆใจแจ้งทีมครับ
สิบสอง สิบ
เมื่อเช้านี้แพ้บายไปรอบหนึ่งเลยครับมาไม่ทัน
ตุ๊กกี้ช็อปได้แต้ม กีฬาพร้อม สิบเอ็ด สิบสอง
ต่อสิบสองครับตุ๊กกี้เสือข้ามไป ใจแจ้งเปิดได้อยู่ครับลูกนี้เป็นไงครับโอ้โห
ใจแจ้ทีมได้แต้ม
ว่าแต่เดี๋ยวพอได้หน่อยสิกินหมูมาแมนตัวนี่
สิบสาม สิบเอ็ด
นี่ปูนจะได้อยู่ครับยกขึ้นมาลูกนี้ โอ้
ตุ๊กกี้ช็อปได้แต้ม สิบสอง สิบสาม
โอ้ลูกนี้เตะไม่ข้ามครับ
ตุ๊กกี้ช็อปได้แต้ม
โอ้บรรยากาศคือเย็นเถอะเนาะครับมา
ก็ด้วย
ปักทิ้งโต๊ะปักตะไคร้ไว้ละบ่
นักกีฬาพร้อม
<laughs> มันยังเย็นครับมันยังเย็น
สิบสามเท่า
โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดี
ตุ๊กกี้ช็อปได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับลูกนี้
หยุดครับ แก้ทีมขอเวลานอก
แล้วก็สำรองนักกีฬาเลยครับ
สิบสี่ สิบสาม
ลูกนี้เสิร์ฟไป ใจแจ้งยกมาลูกนี้เป็นไงครับเตะหายลูกนี้โอ้โห
ใจแก้วทีมได้แต้ม
โอ้ยเคยเห็นแต่ผู้ใหญ่ครูเล็กหน่อยมันนี่แหละเล็กหน่อยครูผู้ใหญ่
สิบสี่เท่า
คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปเป็นยโสธรบีนะครับเจอกับสอรุ่งเรืองทรัพย์เอ
ลูกยี่สอนได้แต้ม
ยโสธรบีนะครับเจอกับรุ่งเรืองทรัพย์เอครับ แล้วก็คู่ต่อไปอาณาจักรโลงหล่อเจอกับโบนัสฮันเตอร์ซี
กีฬาพร้อม
แล้วก็หนุ่ยรถตู้เจอกับตองมอเตอร์
สิบห้า สิบสี่
ลูกนี้ยกมาเตะโอ้โห อย่าไปคูอ่ายแล้วหลายอ่ายแล้วใจพอดีได้นั่น
กีฬาพร้อม สิบห้าเท่า
เสิร์ฟมายกมาครับ ลูกนี้เป็นยังไงครับโอ้โห
ดี ที่สอนได้แต้ม
ลูกนี้ดีนะครับ
นักกีฬาพร้อม สิบหก สิบห้า ก็ดีตุ๊กกี้สอนได้แต้ม
โอ้โห มาแรงแซงทางโค้งไปเลยนะครับ
นักกีฬาพร้อม สิบเจ็ด สิบห้า
ใจแจ้งทีมนี้แพ้ไม่ได้เลยครับแพ้ที่ตกรอบนะครับเพราะแพ้บายมาทีหนึ่งแล้วนะครับเมื่อเช้ามาไม่ทันโอ้โห ทีนี้เตะท่วมเลยครับ
ลูกดี แก้ทีมได้แต้ม
แหมเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับ
นักกีฬาพร้อม สิบหก สิบเจ็ด ที่สอบได้แต้ม
คู่ต่อไปนะครับท่านจะได้รับชมเสียโดมร้อยเอ็ดปะทะ บ๊อบบี้และก็เมฆ ศรีสะเกษคู่นี้เป็นคู่ที่ชม
กีฬาพร้อม สิบแปด สิบหก
คู่ต่อไปนะครับ
แก้ทีมได้แต้ม
ยโสธร บีนะครับเจอกับสอรุ่งเรืองทรัพย์เอ
นักกีฬาพร้อม สิบเจ็ด สิบแปด กุ๊กกี้สอบได้แต้ม
โอ้ อยู่นี้เก้าต่อสิบเจ็ด ตุกกี้เสียไปใจแจ้งยกมาลูกนี้โอ้โหเตะหายเลยครับ
แก้ทีมได้แต้ม สิบเก้า
สิบแปดต่อสิบเก้านะครับใจแจ้งทีนี้แพ้ไม่ได้นะครับเพราะเมื่อเช้าแพ้บายไปทีหนึ่งแล้วครับ เอาละครับ ยกมาเป็นไงลูกนี้ครับ โอ้โห ลูกนี้
กุ๊กกี้สอบได้แต้ม ใจแก้ทีมแต้มได้ สิบแปด
ทีนี้โอ้เสิร์ฟออกหลังไปนะครับ
ใจแก้ทีมได้แต้ม
เอามาดูลูกนี้นะครับว่า ใจแจ้งทีมจะ ใช้ลูกเสิร์ฟแบบไหนครับเพื่อที่จะตีเสมอ
กีฬาพร้อม สิบเก้า ยี่สิบ
สิบเก้าต่อยี่สิบแล้วนะครับใจแจ้งเสิร์ฟลูกนี้เอาคุณเปิดได้อยู่ยกมาลูกนี้เป็นไงครับ โอ้
ที่สอบได้แต้มนักกีฬาเส้นหลัง
เอาแล้วครับ
สรุปผลการแข่งขันที่สอบชนะใจแก้ทีม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า นักกีฬาสัมผัสมือครับ
ไม่ต้องจับมือนะครับหนูไม่ต้องจับมือลูกไม่เป็นไรเดินผ่านกันเลยวันนี้โอเคครับไม่ต้องจับมือกันนะครับ